เดี๋ยววันนี้มาทานสุกี้กันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ มีมะม่วงสุก <laughs> มีมะม่วงสุกด้วย นะ เนี่ย เราจะผ่าแบบนี้เลยเอาช้อนตักทานเนาะ ค่ะ น่าทานมากเลยอ่ะ ฉ่ำๆ เห็นแล้วก็หิวเลยแหละ ขอชิมก่อนนะ ขอชิมสักคำ วันหยุดเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันคะ นี่ หวาน หวานค่ะ อร่อย อร่อยมาก กินหวานก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้ทำเองนะ เป็นสุกี้ผักรวม ใส่หมูสไลด์ 3ชั้นสไลด์ แล้วก็ใส่ไข่ ใส่ผักทุกอย่างที่มีอยู่ในตู้เย็นเลยนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด ปรุงเครื่องตามที่เราชอบเลยเนาะ เจ๊โยจะใส่พริกซอยแล้วก็กระเทียมซอย เอามาชิมกัน ว้าว น่าทานมาก มีฟักทองด้วยนะ คือเป็นคนชอบทานผักอ่ะ ก็จะใส่ผักทุกอย่างที่มีในตู้เย็นเลย การันตีความอร่อย เจโยสายฮา อร่อย อันนี้จริงๆเลยนะ ไม่ได้ชมตัวเอง คืออร่อยมาก อันนี้จะเป็นหมูสไลด์ เนี่ยค่ะ 3ชั้นสไลด์ ซื้อมาจากร้านหมูเนาะ เดี๋ยวขอพักแป๊บ แล้วก็มีฟักทองเนาะ อยากกินเนาะ นะคะ ชิมก่อนว่ามันไหม มันนะ เห็นแล้วเป็นลูกเล็กๆอ่ะ แต่มันดี อร่อย ทีแรกว่าจะซื้อมาทำขนมแหละ ไม่มีเวลาทำสักที อร่อยมาก แต่ฟักทองร้อนอ่ะ นี่ค่ะ ผักบุ้ง ต้องโอ ต้นหอม เอาทุกอย่างที่มีอยู่ในตู้เย็นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อร่อย บ๊ายบาย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน